มันเป็นหลุมอะไรนี่ สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับน้องอิงยามเช้าเด้อค่ะ มื้อนี้กะมาบรรยากาศที่นาเด้อค่ะพี่น้อง ทางกะกระตุกกระตากแหน่เด้อค่ะ กล้องก็เลยส่าย บรรยากาศสวยๆ เลยเด้อค่ะพี่น้อง
สวัสดีอีกรอบพี่น้อง คลิปมื้อนี้สิเป็นคลิปอยู่นาเด้อค่ะ จะไผจำได้ว่า
อยากจับอันนี้มากกว่า
มากับพ่อใหญ่จัดเปิด โอ้ หันมาสวัสดีครับแน่ลูก
สวัสดีครับก่อน พี่สวัสดีแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาจับปลากับปูกันนะครับ
ปู
จับปลากับปู อันนั้นว่างนั้นว่างกระแทกขาด กระแทกทะลุพี่น้อง พู้น ที่มาจากทางพู้น
ที่จะลง
นี่ ตัวนี้น้ำหลายเลยนะ อู้ ปลา ปลาขึ้น ปลาขึ้น
ไหนไหน
ปลาขึ้น ปลาขึ้น
ตรงนี้ด้วย
สลาและเปอร์ วันนี้เปอร์ วันนี้จะเอาอะไร
เปอร์ออกมาเร็ว
อ้าว ตาทองสิเป็นคนหว่านเด้อค่ะ ตาทองสิหมานบ่หมานบ่ฮู้
ไปเร็ว
เปอร์อย่าเพิ่งลง ให้ตาหว่านก่อน แตกบ่แห บ่แตก
ตาให้หนูลงไม่ได้ ได้ยัง
ยัง ยัง มันเลิกเด้อค่ะ หม่องนี้มัน
ปลาขึ้นมาก่อน
ตาบอกจะเอาปลาขึ้นมาก่อน
ตาแล้ว ของพี่ประมาณนี้ก็น่าจะ
มีปูไหม อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ให้ตาเอาปลาขึ้นมาก่อน
ดูสิ ได้ไหม
เงียบ มิด สะอาด เอามึงบาทแรกเด้อค่ะ เป็นจะได้บาทแรก
ได้แน่นอน
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
เชื่อพี่ว่าได้
เงียบ
สะอาดพี่น้อง ล้างแห โอ้ย ได้ตัวเดียว ได้ปลากระเดิดกับปลาหอย
ปลาขาว
อุ้ยตา
เออ ได้ปลาขาว ปลาขาวกับปลาหอย
ว้าว
เปิดเก็บ
อุ๊ย อะไรอ่ะ อ๋อ ปลา
เอาแสดงว่าปลาขาวหน่อยแม่นบ่นี่
ขาวใหญ่เห็นบ่
บ่ทันใหญ่แม่นบ่
มันใหญ่แล้วนี่ เอาหอยไปนำ
ตัวนี้ ตัวนี้ดิ้น ตัวนี้ดิ้นดู อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ย
เป็นไหม ปลดปลาไม่เป็น
ปลดปลาไม่เป็น
นี่หนู
เราน่าจะรวยอาหารแล้วแหละถ้าเราอยู่นาแบบ
นี่นะ
เอ้ยมันติดเลยเหรอ ว่าปล่อยก่อน วิเลื่อนเลย
ปลาขาวสั่น
เขาทาเนาะเปิดเนาะทำทาคือเนาะ คือหูจักหาป่าเนาะ
ลงไปแล้ว
อย่าเพิ่งลงไปเขาจะหวานอีกอยู่ อิงหยุดก่อน แต่เราสองโต
แม่บอกว่าจะให้หนูลงไปอ่ะ
เออเดี๋ยวก่อน
เขาจะให้ลงอยู่
แต่ไม่ใช่ตอนนี้
ตอนไหน
จะรู้เหรอ
หวานอีกก่อน
มันเกาะดีใช่ปะ
แอร์
ขาดบ่กลัว
เอามามึงบาทสองพี่น้องสิสะอาดบ่
สะอาดคืออะไร
บ่ได้แล้ว เราไปเก็บกับปู บรรยากาศเด้อค่ะ จะเอาปลาไปทำอะไรกิน
ไก่ต้ม
ตัวเล็กแค่นี้เหรอ
ถ้าใครคมไปต้มกิน
ปลาอะไรตัวนี้เขาเรียกปลาอะไร
ปลาขาวใหญ่
ปลาขาวอู้
อ้าวเจอแต่กล้าม
บาทสองแล้วค่ะพี่น้อง
เจอแต่กล้ามปูไม่เจอปูเลย สักนิดหน่อย เรียบร้อยยางขาด
อะไร
วิวิวิ
เงียบว่ะ
แลนอยู่ในปลาเขาคน
อย่าลงมาแรงนะเปิ้ล ค่อยๆลง
ได้แต่ตัวหนึ่ง ปลาขาวหน่อย
ถอยไป
กับปลาหอย กับขี้ต้ม ปลาขาวหน่อยตัวหนึ่งสองตัวพี่น้อง
สองตัว
โอ้ จักบาทจะสิได้เต็มกระติกเขาว่า
เดี๋ยวทีละสองตัวก็เต็มหมด
ระวังเด้อ
มันลึกมากเลยนะน่ะ
เปิ้ลลึกนะเปิ้ล ช่วยไม่ทันเลยนะ เอามือค้ำไว้ก่อนมือค้ำดินไว้ก่อนแล้วค่อยลงแล้วค่อยนอนที่ปิ้วปิ้ว ถ้าตามมาหวานอีกแล้วต้องออกไปนะ
ทำไม
ขึ้นมาขึ้นมา ค่อยๆลง
เอาอีกแล้วพี่น้อง บาทสาม
ค่อยๆลงนะ
บาทสามนะมึงก็เถ่าสิวานไหนบ่เปอร์อย่าไปไกลต้าลูก
ก็อย่าไปใกล้เดี๋ยวก็ติดแผลนะ
ได้เลย
แม่ตาบอกให้ไปทางนู้น
เออ เล็กหน่อยเล่นกวนเบิดพี่น้องที่ใดบ่ใดตรงนี้
ก้อนหินเลย มา ไปไหนไปดู
กระแทกขาด
ไปลงเทไปลงเท
ปลาหล่นแพ้
ไปลงเท ฮะ
ทำไมเปิ้ลรู้พูดเนี่ย
โอ้โหอุ้ย
โอ้ย
<laughs>
เห็นไหม
ไหน
นี่อยู่ไหน
มาช่วยแล้ว
โอ้ตัวอีตัวอี
เดี๋ยว ล้างต้มก่อนมันจะหลุด ล้างก่อนเดี๋ยว นั่นเห็นไหม
หลุดเลย
ทำยังไง
ปลาพี่อิงจับได้
ยางเลียมนะว่าปากกานี่ มีแต่ปลาขาวมนหน่อยเด้อพี่น้องมึงเด็กหน่อยเล่นปลาหายไปแล้ว
เออใช่
ปลาแรงเขาปลาเขาล่ะ เนี่ยว่างนั้นทีกระแทกขาดพี่น้องเห็นบ่
ป้า ออกมาเอ้ยไปทางนี้เหรอตา
มึงเดี๋ยวตาทองเราสิวานอีกรอบนึงเด้อค่ะ
อยากไปทางนี้ อึ๊บ
หลานกับอ้นอ้วนเราอยู่
ลึกไหมเนี่ย
เลิกเลิก
เปอร์ห้ามกระโดดห้ามลง
เอาไปใส่ถุง
ไผเยอะซื้อได้ป้าหยัง โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งปลาจะหายหมดไอ้ป้านี่วู้ไม่รู้เรื่องเลย
นี่มันมาชนตีนตาล
นะ อะไรโกงปลา
โอ้ไม่ติดสักตัว
ได้แต่หอยได้อยู่ได้อยู่
ไหน
นี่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 
ตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กหมดเลย
นี่นี่มัน จะลง
เออ
เปียกหัวเลย
สปออยากมาหน้าอยากมาแต่หน้า
มาเลยมาเลยก็ออกมาออกมาตาจะบาดอีกรอบ เดี๋ยวพี่อิงติดแหตายอีกเมื่อกี้พี่อิงก็ติดแหตาย มาป้ามาหนึ่งกระโดดเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ
เดี๋ยวตาเสียวันท่านนี้ครับ
ตาสิวานทั้งปี
ห้ามลงพี่จะลองดูความลึก
ตาจะหวานแหเอง
โอ๊ยตามันประมาณนี้ ตา
เออมันก็ซ้ำนั่นแหละ
พี่อิงขึ้นมาลูกยายกระโดดแล้วนะ
มาแล้ว มาหนึ่งสอง เฮ้ยเฮ้ยเป้า เรียนว่ายน้ำเหรอ เรียนว่ายน้ำมันนา
ไม่ใช่หนูเรียนน้ำน้ำ หนูเรียนน้ำน้ำ
มันสิพังเลย
โอเค
ดูพฤติกรรมไหม
ไปแล้ว
นี่บาทนี้แตกอยู่พี่น้อง
เอาแล้วหนึ่งสอง
ขี้โกง
ขี้โกงอะไร ยังไม่นับเหรอ
ต้องห้ามอีกค่ะ
หนึ่งสอง
รถที่วางบาทแรก
สิได้ปลดบ่
เมื่อนั้นมาวานสิละ บาทแรก
บ่ได้ติ
นั่นเต้นจังซี่ละนี่จุกจักจุกจักจุกจักเลย
อืม
นี่ปลามันแล่นเขา
ปลาแล่นเขาปลาเขาเบิดน่ะนะ
ดูดิ
นั่นได้ตัวหนึ่ง
ปลาขาว
ปลาขาวพี่น้องปลาขาว ได้มกอยู่นี่ถ้าว่า ว้าย
สองขาว
ได้สองขาวพี่น้อง
อุ้ยตามันมีอีกอันหนึ่งนะน่ะ
เออ
ติดอยู่น่ะ
สองขาว
ลงได้ไหมเนี่ย
ม่วนแฮงพี่น้อง ปลดปลาซอยตา
ง่ายเงอะ
ได้หลายบ่เปอร์ โอ้โห เปิดบ่ทันหูหว่านเลยค่ะ ปลดปลาก็ยังปลดบ่ทันเก่งปานใด
ก็มาเล่นน้ำนี่มา อุ้ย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 
มื้อนี้ก็ถือว่าได้อยู่สี่ห้าหกโตพี่น้อง ปลาขาวมนหน่อย เด็กน้อยมันเล่นน้ำ ปลาแล่นหนีเข้าป่าเขาเด้อค่ะ ถือว่าพาเด็กน้อยมาเปิดประสบการณ์ พุ่น บักจัดเปิดม่วนกว่าหมู่ มึง เอ้ย
ว่ายไปเร็วกว่านี้ ว่ายไปเร็วกว่านี้ ว่ายไปเร็วกว่านี้
ไอ้ยะ อิงจับได้ปลา
ไอ้เปิ้ลมันจะหลุด พ่อก็ไปงมหาสิ
เอามาให้แม่ดูหน่อยเร็ว
เห็นไหม ไอ้เปิ้ลหลุดเลย
<laughs> น้องเฮ็ดปลาหลุดมือพี่น้อง
โอ้ย บอกแล้วว่าเดี๋ยวหนูเอาไปให้ดู หนูกำไม่อยู่เนี่ย อุ้ย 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 หนูงมหาอยู่ เดี๋ยวหนูเอาไปให้ดูแป๊บนึง
ไม่เอาเขาจะไป
ไม่ ปลาหายแล้ว
ปู
อีกตัวหนึ่งอะมัน
ลึกเลย ตรงนั้นลึกได้ขึ้นมา
ปู
นี่อีกตัวหนึ่งอะเปิดมันเห็ดตก
นี่ปลาหยัง
โอ้ย ปลาหน่อยๆ นึง ปลาซิวหน่อย
เออ อีกตัวหนึ่งตัวใหญ่แฮงอะ เปิดเห็ดตกดู น้ำเต็มเลย เต็มเลยอยู่ตรงนั้นจ้ะ
เออ ปลาซิว
มันค่อยๆ ตอดๆ หนู
คลิปนี้บ่เน้นปริมาณพี่น้อง เน้นประสบการณ์ ตาทองเราอยากพาหลานเรามาหาประสบการณ์การหว่านแหเด้อค่ะ แต่หลานเรากะม่วนกับการเล่นน้ำมากกว่า เทิงจัดเทิงอิงกะเด็กน้อยอยู่เนาะค่ะ ก็ถือว่าเป็นเช้าวันเสาร์ที่เด็กๆ มีความสุขมากกับการได้เล่นน้ำ ไปแล้วพี่น้อง กลับบ้านแล้ว <laughs>
แม่ในบอกว่าแม่จะกลับอ่ะ
นั่นเห็นบ่ <laughs> ไปแล้วค่ะ พี่น้องกลับบ้านแล้วค่ะ